สวัสดีครับ วันนี้นะครับลุงหนุ่มก็มีเหรียญ ดีนะครับอีกหนึ่งเหรียญ ซึ่งวันนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แดง วัดธาตุพลแพงนะครับอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดง นะครับ หรือพระครู วิชิตพัชรการนะครับ เหรียญหลวงปู่แดง เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะนะครับ รูปทรงนะครับเป็นทรงรูปไข่นะครับ ทรงรูปไข่ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่น หนึ่งนะครับ ของวัด พระธาตุพลแพงนะครับ ขอบนะครับจะเป็นสันนะครับ สันนูนนะครับ รอบนะครับ ตรงกลางนะครับมีรูปพระเดชพระคุณนะครับหลวงปู่แดง อยู่ใน ทรงสมาขัดสมาธินะครับ เต็มองค์นะครับหน้าตรง นะครับ นี่ครับ ข้างล่างนะครับเขียนว่าหลวงปู่แดงนะครับ นี่ครับ สังเกตดีๆนะครับที่สังกตินะครับจะมี โค้ดตอกนะครับ นี่ครับ เป็นโค้ดตอก ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง จะเป็นทรงนะครับเป็นสันนะครับตั้งขึ้นนะครับ รอบเหรียญ นะครับ ตรงกลางนะครับเป็นยันใหญ่นะครับนี่ครับ เป็นยันใหญ่ ข้างบนนะครับเขียนว่า รุ่นหนึ่งนะครับตรงใต้ห่วงนะครับ ด้านข้างเขียนว่าวัดธาตุพลแพงนะครับ ข้างล่างอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับ สังเกตดีๆนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีรอยนะครับปิ้นนะครับ นี่ครับ รอยปิ้นนะครับ ซึ่งรอยปิ้นนี้ก็มาจากการ ตัดนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรอยเบียดขาดนะครับ นี่ครับ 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 ซึ่งรอยปิ้นนี้ก็จะ มองนะครับก็จะออกแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะมีรอยปิ้นนะครับ ปิ้นนี้ก็มาจากการตัดนั่นเองนะครับ นี่ครับมองดีๆนะครับนี่มาจากการปิ้นนะครับ ซึ่ง เป็นร่องรอยจากการตัดนะครับรอบ นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับกดติดตามลุงไว้นะครับว่าลุงจะพาไปดูเหรียญอะไร แล้วมีเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ